Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down.
โอเคค่ะสวัสดีกันด้วยกับเฟซจุงเองนะ วันนี้อะไรเนี่ย ซันต้า
อ่า
อ้าว Christmas card นี่คืออะไรอ่ะ
อ่ะ คริสต์มาสการ์ด คือ Open your Kiss อ๋อ มันเป็น Build Battle แบบคริสต์มาส
ใช่ใช่
คือโจทย์มันจะให้เป็นคริสต์มาสใช่ไหม
อืม
โอเค
ความชิบหายกำลังจะมาเยือน
คริสต์มาสการ์ด เอา ยังไงดีล่ะ
นั่นดิยังไงดีเนี่ย
เอ้ยผมพอนึกไอเดียออก นิดหน่อย
งะ
ชึบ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 
เพลงมันคุ้นๆจัง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ใช่ไหม คุณ
เออคุ้นๆอ่ะ ตึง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 อย่างเงี้ย
ดึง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 แต่ก็นึกไม่ออก
นั่นดิ <laughs> ช่างมันเถอะ
โอเค ตึ๊ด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  ผมวางมั่วมาก
เฮ้ยได้อยู่ นั่นแหละ
อืมความมั่วนี้ มันเหมือนการ์ดเหรอเนี่ย เอ้ยเหมือนดี ชึบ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 
มันเหมือนตรงไหนวะเนี่ยการ์ด
ผมกำลังพยายาม ทำให้เหมือนที่สุด ซึ่งมันก็ไม่น่าจะเหมือน
ใช่
สักเท่าไหร่
เราก็เป็นอะ don't worry นะ
ชึบชึบ
อืมไม่ใช่ละ
ชึบชึบชึบ
ไม่ทันอะ พูดเลย ไอเดียไม่ได้ด้วยณจุดๆนี้
สมองตันมาก
มากเพราะมันดึกแล้ว
แล้วก็โคตรมั่วด้วย ทำอะไรอะแม่2 นาทีแล้ว2 นาทีแล้ว ชึบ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  เหมือนการเหรอ เหมือนเป็นบอร์ดอะไรสักอย่าง
จึ๊บจึ๊บ
อ่า
มันไม่ได้อะ
แป๊บนะแป๊บนะ เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
ต้องใส่อะไรตกแต่งเพื่อให้มัน
ดูมีอะไรแต่จริงๆก็ไม่มีอะไร
ก็ไม่มี
ใช่ไหมเราก็เป็น
ตึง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  ตอนนี้ผมโคตรมั่ว
จริงจัง
ใช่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 
เอ็ก มัส มัสนี่ต้อง ค่ะ
จึ๊บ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 
โอเค วันนี้เนาะ มันสุดแล้วอะ
โอเค แม็กเอ้ยแม็ก
เหลือกี่นาทีเนี่ย
มันไม่ใช่คริสต์มาสการแล้วผมว่าธีมผมตอนเนี้ย มันเป็นคริสต์มาสเลยอ่ะ
บ้า don't worry be happy นะ
โอเคแม็ก เฮ้ยนึกอะไรเจ๋งๆออกแล้ว อะไรเจ๋งๆออกแล้ว โอ้โหไอเดียนี้ได้มาแต่ไหน ได้มาแต่ใดกันแม็ก โหโคตร โคตรล้ำ นวัตกรรมใหม่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอ้ยเอ้ยมันมีอะไรแต่มันไม่มีอะไรหรอก ใส่ไปให้เท่
โอเค โอเค
ๆว้าว
เฮ้ยของผมคนแรกเลย
ว้าวสวยมาก
มันเหมือนการ์ดตรงไหน พยายามทำให้มันดูแบบ
เฮ้ยสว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 ย
โอเค
เอ้าแม่งโหวตไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยน่ารักโอ้ทำแบบเป็นนั่งเขียนการ์ดอยู่ กูด
อุ้ย so cute จัง วัดซันต้า
ซันต้า
อ๋อต้องหน้านี้ต้องมองอย่างนี้
เป็นบ้านเหรอ
ไม่นะไม่ใช่ไม่ใช่เป็น
ฮะ
pixel art ธรรมดา
โอ้โอ
อันนี้มันเป็นอะไรนะมันลูกอมอะ
แอนดี้ใช่
ใช่
แต่ตรงนี้หายไปไหนไม่รู้
<laughs>
ว้าว เอาเป็นซองจดหมาย ไม่ใช้ได้
ใช่ อืม What is this?
เป็น Christmas card ที่ยังทำไม่เสร็จ แน่ๆ
เฮ้ยมีแววแม็กชนะว่ะ
เฮ้ยผมว่าที่สอง
ทำไมอะ
แต่รอต้องรอดูก่อน อ่า
อะไรอะ
โอเคนะ
เดีย อ้าว โอลาฟเหรอไม่ใช่
ไอ้อันนี้
What is this อ๋อเต้าผิงเหรอ เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะ
ดูไม่ออก
ดูไม่ออกเหมือนกัน
อ๋อมันเป็นโลโก้ไอคอนเนาะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
นี่
ย
หุยเอาจริงว่ะ
แต่มันการ์ดตรงไหนอะ
ก็เอ้ยแต่มันสวยนะ
แต่ก็สวย
แต่นี้ไม่ค่อย
ให้กูด อันนี้เหรอ
อ๋อเป็นการ์ดแบบไอ้นี่เหรอ
อ๋อ ให้กูดกูด
อืมอันนี้ไม่เข้าธีมเท่าไหร่
อันนี้อันนี้เป็นการ์ด Love Enjoy โอเค โอ้โห
นี่
ที่12คนที่12
อุ้ยเฟซที่สี่ว่ะ
โห
จีจี อ่า
ชอบเนี่ยน่ารัก
<laughs> เอาว่าไง
โอเคครับ
โอเคครับ
ไป จบคลิปเจอกันใน episode หน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ